พอหลังปีใหม่เกิดเกณฑ์เดินทางต่อเนื่องอีกกลายเป็นว่าธันวาเดินทางหนึ่งรอบมกราเดินทางอีกหนึ่งรอบ คราวนี้มันจะมีทริคอยู่อย่างหนึ่งว่า ธันวาเดินทางไกลแค่ไหนมกราจะต้องเดินทางให้ไกลกว่า
อืม
อ่าสมมุติคุณอยู่กรุงเทพธันวาไปโคราช มกราอาจจะเลยไปขอนแก่นแล้วมันอาจจะต้องเพิ่มระยะทางเพิ่มความไกลเข้าไปอีกนิดนึงสิ่งที่เสริมเข้ามาในเดือนมกราก็คือเดินทางไปแล้วมูไปเดินทางไปแล้วไหว้ไปเดินทางไปแล้วทำบุญด้วยเงินสดเห็นคนตกทุกข์ได้ยากเน้นนะครับทำบุญด้วยเงินสดกับคนตกทุกข์ได้ยากอันเนี้ย
ไกล อืม
จะเร็วมากส่วนทำแล้วจะขอพรเรื่องอะไรมูแล้วจะขอพรเรื่องอะไรไพ่น้องแอนจะบอกครับ
มาดูกันค่ะว่าสายมูจะขอพรให้ตัวเองมีพลังกายพลังใจจะขอพรเรื่องอะไรดี
อืม
อันดับแรกค่ะขอพรเรื่องของความโดดเด่นชาวราศีพฤษภขอพรเรื่องของความโดดเด่นหมายถึงว่าทำอะไรให้เป็นที่ถูกตาต้องใจทำอะไรเนี่ยศักยภาพเราเราทำเต็มที่ที่สุดแล้วขอให้ในสิ่งที่เราทำเนี่ยโดดเด่นกว่าคนอื่นเข้าตากว่าคนอื่นถ้าสอบแข่งขันก็ขอให้ได้ขอให้เขาเลือกเราหรืออย่างน้อยได้เห็นเราก็ยังดีค่ะส่วนสองเลยก็คือข้อที่สองขอพรเรื่องอุปสรรคปัญหาต่างๆค่ะอย่าได้เข้าใกล้ถ้าไม่ว่าจะเลือกอะไรในสิ่งที่เลือกนั้นอย่าขอให้เป็นการเลือกผิดให้เป็นการตัดสินใจที่ถูกแม้ว่าจะตัดสินใจจะผิดจะพลาดอะไรขอให้คิดไต่ตองให้ดีๆค่ะและข้อที่สามมีเกณฑ์ที่ชาวราศีพฤษภนะคะช่วงนี้จะเป็นช่วงที่คิดเรื่องคู่เรื่องของความรักขอพรเรื่องของความรักให้ปรับความเข้าใจกันถ้าจะมีใครสักคนหนึ่งเข้ามาก็ขอให้ถือไม้เท้าหยอดทองกระบองหยอดเพชรอยู่กันไปยาวๆจ้า
อืม อืม